มาแล้วครับวันชี้ชะตาราชากิกี้ว่าจะไปต่อกับ หกศูนย์เก้า หรือว่าพอแค่นี้ เพราะมันเกลือเละเทะจะจัดทั้งตั๋วเหลือง ตั๋วแดง ตั๋วม่วงไม่เหลืออะไรเลย จนทำให้ ไอ ดี มีตัวธรรมดาการันตีแบบนี้ครับดีสุดคือปู่บอมที่ได้จาก สองร้อยยี่สิบ ตั๋วแดงที่ดองมากับมือนอกนั้นในตัวบ้านๆที่ ไอ ดี ไหนก็มี เกลือจัดเกลือเละจะอยู่ทำเพื่อที่บอกว่าวันนี้เป็นวันชี้ชะตานะ เพราะว่ามีตั๋วม่วงมาครับ สิบใบที่เราจะสุ่มกัน ใครได้อะไรกันบ้างครับ สุ่มตั๋วม่วงวันนี้ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะ ไลฟ์สดทุกวัน เวลา หกโมงเย็น มารายงานตัวด้วยนะ เหล่าฮีโร่ รายชื่อเราฮีโร่คลาส B ขึ้นไปที่สมัครสมาชิกกับเรา ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้กับ superstarkiki บวกกับตอนนี้กิจกรรมของเกมเนี่ยมีอัปเดตมาเยอะมากนะ อย่างวงล้อเนี่ยไม่ใช่วงล้ออันนี้ วงล้อสุ่มเอาของเนี่ยสุ่มได้เจ็ดครั้งนะครับ ก็มีของทองมาด้วย มันเหมาะกับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะนี่กระไร แถมในตั๋วแดงนะน้องมาดูกัน ตั๋วแดงที่เราแนะนำในคลิปเมื่อวานนั้นก็มีทัตสึมากิ มีทั้งปู่บอมอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายครับ ทำให้คนที่เริ่มต้นใหม่มีความหวัง ต้องบอกว่าฉันนั้นมีความหวัง เชื่อว่าหกหนึ่งหนึ่ง มันต้องดีกว่าเดิม หวังว่าได้ทัตสึมากิ โอ้โห เฉิดฉายจัด ดีกว่านี้เยอะ ดีกว่าเราเปิด สองร้อยยี่สิบ ตั๋วแดง ของเซิร์ฟเวอร์นี้และได้ตะไก่แจ้มาทั้งทีมเลย แต่ถามว่าอะไรกันคือสิ่งที่วัดความเกลือของพี่ว่าจะเล่นต่อหรือว่าพอแค่นี้ เรามาดู list กันก่อนครับ ถ้าเกิดว่าได้ตัวละครเหล่านี้พี่จะอยู่ต่อนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วฟีนิกซ์แมน เป็นหินของโกงแค่เสื้อ หรือว่าลูกแก้วของบ่อล่อ สามสิ่งนี้พี่อยู่นะ หรือว่าเป็นตัวธรรมดา เกรวินใจเกเรขออยู่ ทัตสึมากิร่างสองขออยู่ครับนอกเหนือจากนี้ขอบิดหมดปลอกทอกหมดปลาย มาตัดสินกันเลยครับ หลายคนบอกว่ารอคอยคลิปนี้มานานกับการสุ่มสิบตั๋วม่วง แล้วขอไปทีละใบแล้วกันนะ เพื่อเพื่อความลุ้น อ้าวนี่อะไรเนี่ย กดผิดสักครู่นะครับ ไปเอามาก่อน กิจกรรมมือใหม่ login บอมเด้งเข้ามา มาแล้ว เชื่อไหมว่าใจเต้นมากๆเลย <laughs> กลัวมันเกลือ เพิ่ม rate ขอเป็นลูกแก้วบ่อล่อแล้วกันครับ เพราะว่าเรามีบ่อล่อล่างหนึ่งอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวเอาหินจากกิจกรรมของบาคุโกนะ มาจัดไปเลยทีละใบกับตั๋วม่วง มาลุ้นกันครับ ใบแรกของตั๋วม่วงขอให้เป็น ssr เปิดมาแบบสวยหรูหน่อยแล้วกัน ให้สมกับการรอคอยครับ วันศุกร์นี้ฮะ พรุ่งนี้เซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งหนึ่ง เปิดอีก จะบิดหรือว่าพอแค่นี้ เปิดด้วยสีฟ้าอล่างทาง เกลือแล้วเกลืออยู่ เกลือต่อด้วยเกียร์โรสเกียโรรายจุด เกียร์โรสเกียโรยังร้องไห้ เมื่อกี้เห็นมันมีน้ำตาเล็ดออกมา กีกี้ก็เช่นเดียวกันครับ แถมสีชมพูเหมือนกันด้วย ในวันนี้ มาใบที่สองของตั๋วม่วงไซตามะเห็นอุกกาบาตดังนั้นก็ขอกระโดดต่อยอุกกาบาตจนเกิดเป็นมัน เฮ้ยแววมันมาแล้วแทงท็อปไทเกอร์ไอ เดี๋ยวพี่ชายมันมาแน่พี่ชายมาสวยเดียวอีกกี้ผู้นี้แน่นอนเชื่อไหมว่าในสิบใบเนี่ยเดี๋ยวมีแทงท็อปแบ็คโฮแต่เราก็ยังคงมีความหวังครับว่าจะได้ตัวที่มันไม่เกลือตัวที่แบกทีมได้ต่อยอุกกาบาตไปประกายแสงสีม่วง ตอกย้ำกันไปใหญ่ แกคิดว่าฉันไม่สังเกตหรือไงจิตสังหารอีไออังอังอังมะเนี่ยโตเตโมตาอิสุกิตครับโอ้โหไม่น่าอยู่ในตู้ตั๋วม่วงเลยฝีมือดาบขนาดนาย อีไออัง ใบที่สามผ่านไปแล้ว ใบที่สี่ของตั๋วม่วง มาเลยไซตามะเห็นอุกกาบาตดังนั้นอยากเล่นต่อนะฮะอุตส่าห์ปั้นมากับมือสองสัปดาห์ที่ผ่านมาหกศูนย์เก้าทำไมออกสีฟ้าอล่างช่างรัวๆ จี เอ็ม ดูไปขำไปตอนนี้ ไมโกพาสหมา ตัวที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะตัวที่หกล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น จี เอ็ม บอกว่าเฮ้ยกีกี้นายบิดไปเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ อย่ายื้อไปเลยเพราะฉันไม่ให้ตัวดีๆนายเข้ามาในทีมหกศูนย์เก้าดอกหน้าออกมาเป็นประกายแสงสีฟ้าอล่างช่างอย่างต่อเนื่อง มันควรจะได้บ้างไหมเหลืองก็เกลือตั๋วแดงสองร้อยยี่สิบใบก็เกลือม่วงสามสิบใบนะครับก่อนหน้านี้เปิดไปก่อนแล้วยี่สิบใบนะ นี่ใบที่สามสิบนะครับในในวันนี้ในเซิร์ฟเวอร์หกศูนย์เก้าเฮ้ยมันมีกระตุกมีกระตุกหน่อยๆนะเห็นได้ชัดเลยว่ามันต้องออกประกายแสงสีม่วง กระตุกสีม่วงเนี่ยนะน้อง อะไรเนี่ยไม่มีฉันอยู่ก็ไม่ไหวจริงๆสินะอย่าบอกนะว่าเป็นเอ่อฟูบุกี้ตัวแผกจัดนะแต่ไม่ใช่ร่าง ssr นะนี่มันร่าง เอส อาร์ ชัดๆไม่ไหวจริงๆจะไม่อยู่เพราะเธอนี่แหละฟูบุกี้สวยอย่างเดียวจริงๆ ใบต่อไปของตั๋วม่วงครับใบที่หก มาลุ้นกันว่าจะได้อะไรใส่ตะมะขอกระโดดต่อยน่าจะใบที่เจ็ดแล้วมั้งอุกกาบาตขอประกายแสงสีฟ้า โอ้ยสองอาทิตย์ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นเยอะแยะมากมายนะฮะนี่เริ่มย้อนความหลังแล้ว ใบที่แปดของตั๋วม่วง เก็บเลเวลเองหมุนกงล้อเองตื่นดึกดื่นมาเล่นตื่นตั้งแต่เช้าตรู่มากดเกมวันพันแมนเพื่อมาเกลือแบบนี้เหรอ จี เอ็ม โอ้ สิ้นหวังอะ นี่ถ้าเกิดดูจากกราฟนะ หนทางของการไปหกหนึ่งมันเริ่มเยอะมากๆครับ น้ำตาจะไหลเล่นมาตั้งนานสองอาทิตย์กับพี่ที่เล่นเกมนี้แบบว่าเล่นคนเดียวเนี่ยนานนะครับทำทุกอย่างด้วยตนเอง ตัวละครมันก็ไก่แจ้ใบที่เก้าของตั๋วม่วง ฟ้าไม่หยุดฟ้าไม่หย่อนคนดู นิกามูชิ โอ้โห figure แกนี่แบบดาวตันทรัพยากรเหลือนี่ดาวตันครับใบที่สิบ มายังมีให้ลุ้นอีกนะถ้าใบนี้ไม่ได้เหรอมีไปเปิดให้ลุ้นอีกใช้ใช้เศษเพชรแลกเอา มีกระตุกหน่อยๆนะกระจุกจิตกระชากใจต่อยอุกกาบาตมาเป็นสีฟ้าโอ้โห โอ้โหเกม อูเกียวโรเกียวโรร้องไห้ด้วย กิกี้ผู้นี้เนี่ยร้องไห้เพราะแบบเกียวโรเกียวโร เนี่ยเราเอาไปแลกได้ครับเรามีเศษที่เปิดมาอยู่นะแลกอีกใบหนึ่งเป็นใบในสุดท้ายจริงๆนะครับความหวังว่าจะอยู่ต่อกับหกศูนย์เก้าหรือว่าพอแค่นี้มันวัดกันที่ใบนี้นะครับน้อง เฮ้ย ใบสุดท้ายครับของตั๋วม่วงแล้วก็ชี้ชะตาราชากิกี้หกหนึ่งหนึ่งจะต้อนรับเราไหมหรือว่าอยู่ที่นี่กดไปเลยมาแล้วไซตามะบอกขอเน้นๆเหนียงเหนียงการต่อยครั้งสุดท้ายออกมาไปใกล้แสงสีฟ้าเรียบร้อย โอ้โห โอ้โหโคตรชีวิตนะพี่ขอสรุปเหตุการณ์นะครับเปิดตั๋วเหลืองมาร้อยกว่าใบเปิดตั๋วแดงสองร้อยสี่สิบกว่าใบเปิดตั๋วม่วงสามสิบใบรูปร่างหน้าตาของทีมเป็นแบบนี้ฮะคุริพิซเนอร์นะฮะซูเปอร์อันดอยดากดำดาร์กชายครูชาวต่างชาติมิเทดุมิเทดุบ่อล่อล่างหนึ่งครับจักรพรรดิเด็กที่ได้มาตอนเราได้กูบอมครับคิงแอนจินบล็อกลูกไฟตัวเองอะตอมิกคิดสั้นเวลาสุ่มเกริวกันชุบฮะที่แจกฟรีและไม่เคยเอาเข้าเกม ssr ที่ได้ตัวแค่นี้ฮะ เกลือเละเทะของดีไม่มีเหมือนเขาเลย ลาก่อนหกศูนย์เก้าหวังว่าเราจะไม่เจอกันอีก